PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
สวัสดีค่ะ ปกติเราจะได้ยินกันบ่อยๆ นะคะว่า พออายุมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะเริ่มหายไป หรือที่เรียกว่า sarcopenia ซึ่งคำอธิบายที่มักจะได้ยินก็คือภาวะ ดื้อต่อการสร้างกล้ามเนื้อหรือ anabolic resistance ที่เรียกย่อๆว่า AR คือเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อคนสูงวัยจะตอบสนองต่ออาหาร หรือว่าการออกกำลังกายได้ไม่ดีเท่าเดิมแล้ว
ครับ ซึ่งมันก็เป็นความเชื่อที่ค่อนข้างแพร่หลายนะ แต่ทีนี้มันก็มีคำถามต่อว่า แล้วถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ สุขภาพดีมากๆเลย แบบว่ายังฟิต รูปร่างก็สมส่วนอยู่ล่ะ ไอ้ภาวะ AR ที่ว่าเนี่ย มันยังเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ หรือเปล่า
นั่นสิคะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ น่าสนใจมากชื่อAnabolic Sensitivity in Healthy Lean Older Men ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Cachexia, Sarcopenia and Muscle คือเขาตั้งใจเลยนะ เปรียบเทียบชายหนุ่มสุขภาพดีกับชายสูงวัย แต่เป็นชายสูงวัยที่สุขภาพดีมากๆ แล้วก็active เหมือนกัน คือ BMI ต่ำกว่า 25 ทั้งสองกลุ่มเลย แล้วก็ออกกำลังกายประจำด้วย
โอ้โห ฟังดูเป็นการควบคุมตัวแปรที่ดีมากเลยนะคะ งั้นภารกิจการเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้ก็คือ จะมาดูกันว่าถ้าตัดปัจจัยเรื่องไขมันเยอะๆ หรือว่าไม่ค่อยได้ขยับตัวออกไปแล้วเนี่ย แค่อายุอย่างเดียว มันยังทำให้เกิด ART จริงไหม แล้วเขาทดลองกันยังไงบ้างคะ
ครับ เขาก็เอาผู้เข้าร่วมวิจัยมา 2 กลุ่ม กลุ่มละ 10 คน เป็นชายหนุ่มอายุเฉลี่ยก็ราวๆ 22 ปี กับอีกกลุ่มเป็นชายสูงวัยอายุเฉลี่ยประมาณ 70 ปี
ค่ะ
แล้วก็ให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน แต่ทำแค่ขาข้างเดียวนะ
อ๋อ ข้างเดียว
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีกรดอะมิโนจำเป็น หรือ EEA แล้วเขาก็เก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อจากกล้ามเนื้อหรือ biopsy นะครับ ไปตรวจวัดการสังเคราะห์โปรตีนหรือ MPS แล้วก็พวกสัญญาณต่างๆ ในเซลล์กล้ามเนื้อ
โอเคค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ไหมคะ
โปรตีนในกล้ามเนื้อหรือ MPS หลังจากออกกำลังกายข้างเดียวแล้วก็ดื่ม EEA เข้าไป ปรากฏว่ามันไม่ต่างกันเลยครับ ระหว่างกลุ่มหนุ่มกับกลุ่มสูงวัย
อะไรนะคะ ไม่ต่างกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ต่างกันเลยทั้งในขาข้างที่พักไว้เฉยๆ แล้วก็ขาข้างที่ออกกำลังกายด้วย
โห นี่มันต่างจากที่เราเคยเข้าใจกันเยอะเลยนะคะ อายุห่างกันตั้งเกือบ 50 ปี แต่ความสามารถในการสร้างโปรตีนหลังกระตุ้นเนี่ยเท่ากัน
ใช่ครับ คือมันชี้ให้เห็นว่าอย่างน้อยๆ นะ ในกลุ่มผู้สูงวัยที่สุขภาพดีมากๆ แล้วก็ฟิตแบบในงานวิจัยนี้นะ่ะความสามารถในการสร้างโปรตีนกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยยังดีเยี่ยมอยู่เลย ไม่ได้ลดลงอย่างที่เราเคยคิดกัน
แล้วพอไปดูเรื่องการจัดการกับกรดอะมิโนล่ะคะ พวก EEA ที่ดื่มเข้าไป มันเหมือนกันเป๊ะเลยหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรต่างไปบ้างคะ
ตรงนี้ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจครับ คือระดับ EEA ในเลือดเนี่ยมันขึ้นไปสูงสุดพอๆกันนะ ทั้งสองกลุ่ม แต่ว่าในกลุ่มสูงวัยเนี่ยระดับ EEA มันจะค่อยๆ ลดลงช้ากว่านิดหน่อย
อืม
ส่วนในกล้ามเนื้ออันนี้ก็น่าสนใจ คือถ้าดูปริมาณ EAA ที่เพิ่มขึ้นรวมๆเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกัน แต่ถ้ามองว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่าจากระดับเดิมก่อนเริ่มทดลอง กลุ่มสูงวัยกลับมีการเพิ่มขึ้นของกรดอะมิโนบางตัว โดยเฉพาะพวก BCAA นะครับ ที่มากกว่ากลุ่มหนุ่มด้วยซ้ำไป
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ ถ้าการสังเคราะห์โปรตีนหรือ MBS มันออกมาเท่ากันเนี่ย ทำไมการตอบสนองของกรดอะมิโนในกล้ามเนื้อบางอย่าง มันถึงดูเหมือนจะดีกว่าหรือมากกว่าในกลุ่มผู้สูงวัยล่ะคะ
ครับนี่แหละครับ คือส่วนที่นักวิจัยเขาก็ทึ่งเหมือนกัน เขาไปตรวจดูโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ในเซลล์กล้ามเนื้อ แล้วก็พบว่ากลุ่มชายสูงวัยเนี่ยมีโปรตีนสำคัญสำคัญบางตัวสูงกว่ากลุ่มชายหนุ่มอย่างมีนัยสำคัญเลย อย่างเช่นโปรตีนชื่อ LAT1 ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูขนส่งกรดอะมิโนเข้าเซลล์ มีสูงกว่าประมาณ 31%
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีอีกตัวชื่อ Rab อันนี้อยู่ในไซโตซอล เปรียบเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการสังเคราะห์โปรตีน ตัวนี้สูงกว่าถึงประมาณ 45%เลยครับ
โห นี่มันเหมือนกับว่าร่างกายของคนสูงวัยกลุ่มนี้ที่เขาสุขภาพดีมากๆ เนี่ย อาจจะมีการปรับตัว หรือมีกลไกอะไรบางอย่างมาชดเชย เพื่อให้ยังคงรักษาระดับการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ มีความเป็นไปได้สูงมาก หรือเรียกว่าเป็นกลไกชดเชย compensatory mechanism การที่เขามีโปรตีนพวกนี้ในระดับที่สูงกว่าคนหนุ่มเนี่ย อาจจะเป็นวิธีที่ร่างกายปรับตัวเพื่อรักษาประสิทธิภาพของกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนเอาไว้ แม้ว่าอายุจะมากขึ้นแล้วก็ตาม
สุดยอดเลยค่ะ แล้วเส้นทางส่งสัญญาณหลักล่ะคะ ที่เราได้ยินบ่อยๆ ว่าควบคุมการสร้างกล้ามเนื้อ อย่าง mTORC1 ที่เปรียบเหมือนเป็นสวิตช์ใหญ่เลยเนี่ย มันทำงานต่างกันไหมคะใน 2 กลุ่มนี้
ครับสำหรับเส้นทาง mTORC1 เนี่ยรวมถึงตัวส่งสัญญาณอื่น ๆ ในสายเดียวกันอย่าง S6K1 หรือ 4EBP1 นะครับ ผลคือมันถูกกระตุ้นได้ดีหลังออกกำลังกาย แล้วก็ได้รับ EAA ในทั้งสองกลุ่มเลยครับ ไม่ต่างกัน และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ มีตัวชี้วัดบางตัวเนี่ย มีการตอบสนองที่ดูเหมือนจะสูงกว่าด้วยซ้ำในขาข้างที่พักของกลุ่มผู้สูงวัย
โอ้โห
ครับ มันยิ่งตอกย้ำแล้วว่าระบบสัญญาณภายในเซลล์เพื่อสั่งให้สร้างกล้ามเนื้อเนี่ย ในกลุ่มสูงวัยที่สุขภาพดีมากๆ กลุ่มนี้ ยังทำงานได้ดีเยี่ยมจริง
พอฟังแบบนี้แล้วก็ทำให้คิดได้นะคะว่า งานวิจัยก่อนๆที่เขาพบว่ามีภาวะ AR ในผู้สูงวัยเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยเหล่านั้น อาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า เช่นอาจจะมีไขมันในร่างกายสูงกว่า ค่า BMI อาจจะแถวแถว26 27 หรืออาจจะไม่ได้ active เท่ากับกลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยชิ้นนี้แล้วค่ะ
ค่อนข้างเข้มงวดมาก ผู้เข้าร่วมวิจัยมี BMI เฉลี่ยต่ำกว่า 23 แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำทุกคน ข้อสรุปเบื้องต้นจากงานวิจัยนี้ มันเลยชี้ไปในทางว่า ภาวะ AAR เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากอายุเพียงอย่างเดียวจริง ๆ แต่มันน่าจะมีความสัมพันธ์กับปัจจัยด้านสุขภาพโดยรวม แล้วก็ไลฟ์สไตล์มากกว่า เช่น การมีไขมันในร่างกายน้อย การคงความกระฉับกระเฉงเอาไว้ ซึ่งงานวิจัยนี้ช่วยทำให้ภาพชัดขึ้นมาก เมื่อเทียบกับงานอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้ควบคุมปัจจัยพวกนี้เข้มงวดเท่า
งั้นสรุปได้ว่าการเจาะลึกข้อมูลของเราครั้งนี้ ก็ให้มุมมองใหม่ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้ว ชายสูงวัยที่เขาดูแลตัวเองดีเยี่ยมรูปร่างสมส่วน ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ย อาจจะไม่ได้มีภาวะดื้อต่อการสังเคราะห์โปรตีน หรือ AAR อย่างที่เราเคยเข้าใจกันก็ได้ กล้ามเนื้อเขายังตอบสนองต่อการกระตุ้นได้ดีมาก ๆ ใกล้เคียงกับคนหนุ่มสาวเลย
ใช่ครับ และเหตุผลส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะร่างกายเขามีกลไกชดเชยบางอย่างเกิดขึ้น เช่น การเพิ่มระดับโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง การรับรู้กรดอะมิโน เพื่อรักษาความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อเอาไว้ให้ได้
โอ้โห นี่เป็นการเน้นย้ำเลยนะคะว่าการดูแลสุขภาพองค์รวมมันสำคัญจริง ๆ ทั้งเรื่องอาหาร รูปร่าง แล้วก็การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ซึ่งผลลัพธ์มันอาจจะช่วยให้เราท้าทายความเชื่อเดิมๆ ที่ว่าพอแก่ตัวลง กล้ามเนื้อก็ต้องเสื่อมถอยไปเสมอ ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ดูแลตัวเองอยู่
ครับ เป็นข่าวดีจริง ๆ แต่มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้อีกนิดหนึ่งให้เราคิดต่อนะครับ
คำถามอะไรเหรอคะ
ก็คือในเมื่องานวิจัยนี้เขาพบกลไกชดเชยที่น่าทึ่ง แล้วก็ชี้ว่า AR อาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักในกลุ่มผู้สูงวัยที่สุขภาพดีมากๆจริง ๆ แล้วกลไกอื่นใดอีกบ้าง ที่อาจจะยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนให้มวลกล้ามเนื้อโดยรวม มันค่อยๆ ลดลงอย่างช้าๆ ในระยะยาว ที่เราก็ยังสังเกตเห็นได้อยู่ แม้แต่ในคนที่ดูแลสุขภาพดีเยี่ยมมากๆแล้วก็ตาม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Acedemic Center.